ส่องแฟชั่นสุดจี๊ด มาร์กี้ หลังไปงานรับปริญญา มิ้นต์ชาลิดาที่ทำเพื่อนเกลียด สำหรับนางเอกสาวมิ้นต์ชาลิดาสวยเก่งครบเครื่องแบบสุดๆไปเลยละค่ะ เพราะว่าล่าสุดมิ้นท์เพิ่งจะเรียนจบปริญญาโทไปหมาดๆ แม้ว่าจะงานเยอะแต่ก็ทุ่มเทจนเรียนจบพร้อมเพื่อนๆ ซึ่งหลังจากนี้มิ้นท์ก็ลุยทำงานแบบรัวๆ ทั้งงานในวงการและธุรกิจส่วนตัว โดยวันที่รับปริญญาโทนั้นก็มีเพื่อนๆในวงการ มาร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก บอกเลยค่ะว่าแฮปปี้มากๆ ซึ่งมิ้นก็เก็บภาพมาฝากแฟนๆเพียบเลย แล้วหนึ่งในนั้นที่มาร่วมยินดีกับมิ้นก็คือเพื่อนรักคนสนิทอย่างมาร์กี้ราศรีซึ่งมาร์กี้นั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเจ้าแม่แฟชั่นเลย งานนี้รับปริญญาเพื่อนทั้งทีก็ขอจัดเต็มเลยค่ะ โดยมาร์กี้มาพร้อมกับเสื้อยืดสีขาวปัดไหล่กางเกงยีนขายาว พร้อมแว่นตาอันใหญ่ที่มองเห็นมาแต่ไกล โดยมาร์กี้ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุว่า ไปยินดีกับเพื่อนยังไงให้เพื่อนเกลียด #ปริญญาโทจ๋าชลิดาจบแล้ว จากนั้นมิ้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า หยิบแว่นใส่ไม่ทันเลย แฟชั่นมาร์กี้จี๊ดได้ใจจริงๆค่ะ